Start ให้ Up โดยสถาพร บุญนาถเสวี
SME ต้องรู้ก่อนว่า ธุรกิจไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ตามหลักกฎหมาย สถานภาพของเจ้าของหรือผู้บริหาร จะถือว่าเป็นบุคคลธรรมดา แยกออกจากธุรกิจที่มีสถานภาพเป็นนิติบุคคลโดยเด็ดขาด แถมกฎหมายภาษีตามประมวลรัษฎากร ยังห้ามไว้ด้วยว่า อย่าเอารายจ่ายมารวมกัน เพราะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นค่าใช้จ่ายส่วนตัวรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆของครอบครัว ไม่ควรเอามารวมกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาในภายหลังได้
ติดตาม Start ให้ Up ก้าวแรกของความสำเร็จได้ทุกวันเสาร์ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาที่ NAVYTIME เรื่องดีๆ ประเทศไทยยามเช้า